ง่ายเกินไปไหม AI ใหม่จาก Microsoft ใช้สร้าง Deepfake โดยใช้รูปถ่ายเพียงใบเดียว Microsoft Research Asia นะครับได้เปิดตัวงานวิจัยใหม่เกี่ยวกับ AI ที่พวกเขาได้พัฒนาขึ้นครับ นั่นคือ Visual Effective Skill Animator หรือ VASA 1 ครับ VASA 1 นะครับเป็น Framework Machine Learning ที่วิเคราะห์ภาพถ่ายใบหน้าแล้วทำให้เคลื่อนไหวได้ พร้อมทั้งใส่เสียงประกอบเข้าไปได้ด้วยครับ ความพิเศษของมันคือมันสามารถสร้างวิดีโอบุคคลขึ้นมาได้ง่ายๆ โดยใช้รูปถ่ายต้นแบบหรือไฟล์เสียงเพียงไฟล์เดียวครับ นอกจากนี้ VASA เนี่ยยังจำลองการแสดงออกทางสีหน้า การเคลื่อนไหวของศีรษะ และแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวของรูปร่างร่างกายนะครับ ที่อาจไม่มีในไฟล์รูปได้อีกด้วยครับ แต่ถึงจะเจ๋งกว่า AI ในอดีตนะครับ แต่ VASA 1 ก็ยังมีข้อบกพร่องเหมือนกับ Generative AI อื่นๆ นั่นก็คือรายละเอียดต่างๆ ของการแสดงท่าทางครับ
That contribute to the perception of authenticity and liveliness. The core innovations include a holistic facial dynamics and head movement generation model that works in a face latent space, and the development of such an expressive and disentangled face latent space using videos.
มีความกังวลเหมือนกันนะครับว่าเทคโนโลยีนี้จะถูกนำไปใช้กับ Deepfake หรือเปล่า มันต้องมีผู้ไม่หวังดีนำไปใช้แน่นอนครับ แต่ทีมวิจัยของ Microsoft เนี่ยยืนยันแล้วว่ายังไม่มีแผนที่จะเผยแพร่การสาธิตออนไลน์ การเชื่อมต่อแบบ API หรือรายละเอียดการใช้งานเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องครับ จนกว่าจะแน่ใจว่า VASA 1 จะถูกนำไปใช้อย่างถูกต้อง น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย